สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Black Cat Tarot นะคะ กับการทำนายดวงแบบ Pick a Deck หรือ Pick a Card นั่นเองนะคะ ก็คือการทำนายดวงแบบการสุ่มเลือกกองไพ่นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะมาทำนายในหัวข้อที่ว่าถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะ แม่หมอก็ขอเน้น กับคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่า อยู่ในช่วงที่ have a break หรือพักความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม Pick a Deck ของเราในคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอชี้แจง เกี่ยวกับคลิปที่แล้วนิดนึงนะคะ ที่มีเพื่อนๆค่อนข้างแบบ คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องเสียงเบานะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับ มันมีเหมือน dead air นะคะ ก็คือช่วงที่เสียงเหมือนที่เสียงแม่หมอแบบเว้นระยะค่อนข้างห่าง คือแบบว่า ทิ้งช่วงค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแม่หมอก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คือคลิปที่แล้วมันก็ค่อนข้างมีความฉุกละหุกนิดนึงเนาะ ก็คือแม่หมอไม่สะดวกเรื่องในสถานที่การทำคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่แม่หมอทิ้งช่วงการทำคลิปหลายวันก็ คืออยากมีคลิปมาลงช่องก็เลยตัดสินใจทำทั้งที่สถานที่ก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ทำให้มีผลเกี่ยวกับเหมือนการสมาธิในการทำคลิปเราก็ไม่ค่อยดีพอด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็แม่หมอก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็แล้วแม่หมอก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ แม่หมอก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามารับชมเข้ามา ติชมกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ กราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกม Pick a Deck กันเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะกติกาของเราก็แม่หมอก็เริ่มจากฝั่งนี้นะคะ วันนี้ก็มี 3 กองให้เลือกเช่นเดิมนะคะ ฝั่งนี้เป็นกองที่ 1 นะคะผีเสื้อตัวสีฟ้ากองที่ 2 และสีขาวเป็นกองที่ 3 เช่นเดิมค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆหลับตาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็ พอลืมตาขึ้นมาให้มองไปที่กองไพ่นะคะ ถ้าผีเสื้อตัวไหน แล้วที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกชอบมากที่สุด หรือมีพลังดึงดูดกับเรามากที่สุดก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แม่หมอก็ต้องขอกล่าวไว้ตรงนี้เช่นเดิมนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ว่าการทำนายดวงแบบนี้เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ถ้าไหนที่ดีอันไหนที่เหมาะอันไหนที่ตรงกับเราก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ถ้าไหนที่ไม่ดีกับเราไม่หมายถึงว่าไม่เหมาะกับเราไม่ตรงกับเราที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็ไม่ต้องรับไปนะคะ ขอให้เลือกรับไปแต่พลังงานบวกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แม่หมอก็อยากให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าเอาคำทำนาย ไปตัดสินใจหรือไปตัดสินใครทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนต้องการคำตอบที่เฉพาะเจาะจงกับตัวเองก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัว แม่หมอก็จะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ซึ่งการดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอ กำลังใจจากเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดไลค์กด Subscribe ให้แม่หมอแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยค่ะไปค่ะ เรามาเริ่มกันกับเพื่อนๆกองที่1ของเรานะคะ กับทีมผีเสื้อตัวสีฟ้านะคะ กับหัวข้อของเราในคลิปนี้ก็คือ ถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะเป็นอย่างไรนะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้กันก่อนนะคะ ว่าจะตรงกับคุณไหมนะ7ถ้วยค่ะ The Devil ค่ะ แล้วก็7ดาบ พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้นะ แม่หมอมองว่า คุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักนะคะ เป็นคนช่างคิดช่างฝัน คุณเป็นคนแม่หมอมองว่าบางทีคุณเป็นคนที่ อาจจะเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ เพื่อนๆกองเนี่ยคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวจนบางทีความที่ ความ friendly หรือความบุคลิกของคุณอย่างเงี้ยมันทำให้ไปแบบสะดุดตาใครหลายๆคนโดยที่บางทีคน รอบข้างอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะโดยที่คุณเองคุณก็ไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำอย่างนี้นะคะก็คืออันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองนี้เนาะ แล้วก็แม่หมอมองว่า ถ้าจาก หน้าไพ่นะแม่หมอมองว่าณตอนเนี้ย เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งเนี่ย พลังงานมันเป็นเหมือนกับแบบว่าคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบ มันเป็นความรักซ้อนหรือความรักที่มันมีมากกว่า2คนอย่างเงี้ยค่ะหรือมันมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงนะคะว่าจะตรงกับคนของคุณไหมนะ เรามาดูกันนะคะว่าจะตรงกับคนของคุณไหม อัศวินดาบค่ะ The Strength แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ พลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงนะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เป็นคน ทำอะไรเนี่ย คือเขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนลุยๆอ่ะ เป็นคนสู้ เป็นคนที่แบบว่าบางทีค่อนข้างแบบว่าคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วอย่างเงี้ยค่ะนะ บางทีเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าจะเหมือนจะโผงผางนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีความเป็นผู้นำสูงด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะ ของคนที่ คุณถามถึงนะ กับเพื่อนๆกองที่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะเป็นอย่างไรนะ แล้วก็มาเริ่มกันจากไพ่5ใบแรกกันก่อนนะคะ คาม่านะคะ หรือ Judgment นั่นเอง ราชาถ้วย 9ไม้เท้า อัศวินดาบแล้วก็ราชินีดาบ แม่หมอมองว่า คือแม่หมอก็ไม่รู้นะว่าคุณกับเขาอ่ะมันความสัมพันธ์อ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยังไงหรือเคยแบบ เคยทำอะไรกับกันไว้ด้วยกันกับกันไว้บ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่แม่หมอมองถึงพลังงานของความรู้สึกว่า เขารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการที่ คาม่าเนี่ยก็มันก็เหมือนเป็น เหมือนเป็นกรรมอะค่ะเหมือนการกระทำที่แบบว่าการที่แบบ ผลของการกระทำอย่างเงี้ยค่ะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือเหมือนเขาก็มองว่ามันเหมือนกับแบบว่า สิ่งที่เขาเคยทำ กับคุณอย่างเงี้ย มันตอนเนี้ยเหมือนมันกลับมา หาเขาอย่างเงี้ยค่ะ นะอันนี้ก็คือจากไพ่5ใบแรกนะถึง ที่แม่หมอ รู้สึกนะคะ จากไพ่5ใบแรกเดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มอีก5ใบนะคะจะได้ขยายความเพิ่มเนาะ ว่าถ้าคุณไม่กลับไปเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร The Lover 1เหรียญ The Wheel of Fortune The Hermit 8 ดาบ โอเคค่ะ แม่หมอก็มองว่านะ เขาก็จะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปเหมือนตาม มันเป็นแบบว่า มันเป็นเวรเป็นกรรมอะค่ะ มันเป็นเหมือนพรหมลิขิตเขาแม่หมอมองว่าเขาก็เหมือนเขาก็จะทำใจนะ เขาก็จะทำใจแล้วเขาก็จะมองว่ามันเหมือนกับว่าโอเคเราเหมือนเราเกิดมาแค่ได้แบบได้เป็นคนรักกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็มันเหมือนแบบ มันเหมือนถึงเวลาแล้วอะไรก็คือเขาเหมือนเขาค่อนข้างจะทำใจนะเนี่ย The Hermit ก็คือคนที่แบบว่าปลงแล้วคนที่แบบว่าทำใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีความหวังอะไรนะเขาก็ยังมีความหวังในเรื่องความรักเรื่องอะไรอยู่นะคะ แต่เขาทำใจได้ค่อนข้างดีอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขา ก็ยอมรับ ในผลของการกระทำอย่างเงี้ย คือ แม่หมอก็ไม่รู้เนาะว่าคุณกับเขาอย่างเงี้ยมัน มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า หรือมีเคสอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่หมอมองว่าเหมือนตอนเนี้ยเหมือนเขาทำใจเหมือนเขายอมรับอะค่ะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามพรหมลิขิตแล้วก็ตามดวงชะตาตามเวรตามกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนแบบว่าเคยทำอะไรไว้ ตอนนี้ก็มันก็เป็นผลของการกระทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่หมอก็มองว่าแต่ อีกในหนึ่งนะเขาก็เหมือนแม่หมอก็มีความรู้สึกว่า แม่หมอไม่แน่ใจว่าเป็นตัวคุณหรือตัวเขานะเหมือนกับว่ามีใครฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งอ่ะก็เหมือนแบบมีการสร้างกำแพงมากั้นตัวเองไว้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบว่ามันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างที่จะยากที่จะไปต่ออย่างเงี้ยค่ะนะ มันก็เหมือนกับว่าก็ยังมีกำแพงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างคุณสองคน นะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็มองว่าถ้าหากคุณไม่กลับไปเนี่ย เขาก็ทำใจค่ะ แล้วเขาก็ยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เขาก็จะแบบพยายามนะทำใจยอมรับนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ พลังงานโดยรวมเป็นคำทำนายโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ แม่หมอก็ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แม่หมอขออวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอให้เจอแต่ความรักที่ดีความรักที่งดงามกันทุกคนเลยนะคะ แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาต่อกับเพื่อนๆกองที่2ของเรากันเลยนะคะ กับ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ ถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะเป็นอย่างไรนะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2กันก่อนนะคะ ว่าจะตรงกับคุณไหมนะ เรามาดูพลังงานโดยรวมกันก่อนนะคะ 9เหรียญค่ะ ราชินีเหรียญ แล้วก็อัศวินถ้วย พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ แม่หมอมองว่า คุณเป็นคนที่ ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะ คุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนที่แบบว่าดูดีมีสไตล์ด้วยนะคะ แล้วคือเป็นคนที่แบบว่ามีรสนิยมอะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาเลือกกองเนี้ย คือคุณเป็นคนที่บางทีดูเหมือนแบบว่าเหมือนจะเพียบพร้อมเลยก็ว่าได้นะ คือเหมือนแบบว่าแทบจะมีแบบทุกอย่างแต่ว่า แม่หมอมองว่าถ้าพลังงานกับกองเนี้ย คุณเป็นคนที่แบบมีเพื่อนบางคนนี่บางท่านเนี่ยเหมือนแบบว่าเป็นมีกัลยาณมิตรเยอะนะ มีคนที่แบบเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคน friendly อย่างเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่คุณขาดอ่ะ คุณมีเกือบจะครบละ แต่ บางที คือเนี่ย9เหรียญเนี่ยคือคนที่แบบว่าขาดความรักอะค่ะ บางทีความรักอาจจะยังไม่สมหวังหรือไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงจะเป็นยังไงนะคะ จะตรงกับคนของคุณไหมนะ 3ไม้เท้าค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็8ไม้เท้า พลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงนะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่รักความก้าวหน้ารักการไกลนะคะ เป็นคนที่ขยันต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบว่า บางท่านเนี่ยออกแนวในค่อนข้างที่แบบว่า บ้างานเลยก็เป็นได้นะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีไฟมีพลังในตัวเองสูงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบ โฟกัสไปที่เรื่องงาน หรือบางคนถ้าบางท่านไหนที่อยู่ในวัยเรียนก็จะแบบโฟกัสไปที่เรื่องเรียนเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เชื่อเรื่อง โชคชะตาพอสมควรเลยนะคะ เชื่อเรื่องแบบว่า บุญบาปโชคชะตาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะคะว่าแล้ว ถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็มาเริ่มกันจากไพ่5ใบแรกกันก่อนเช่นเดิมนะคะ 1ดาบค่ะ The Hangman นะคะ The Emperor 8ดาบ ขอโทษค่ะ 8ไม้เท้า แล้วก็4เหรียญนะคะ พลังงานโดยรวมจากไพ่5ใบแรกนะ แม่หมอมองว่า ถ้าคุณไม่กลับไปเนี่ย จากไพ่5ใบแรกแม่หมอมองว่าเขายังคอยยังรอคอยนะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า แล้วแบบมีความอดทนด้วยนะ รอคอยอะไรได้นานๆด้วย จริงๆพลังงานของความอดทนของเขามันขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่พลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงแล้วนะคะสามไม้เท้ามันก็เป็นเหมือนสื่อถึงคนที่รออะไรได้นานๆด้วยค่ะ รอโดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลตอบรับจะเป็นยังไง แต่เขาก็ยังรอที่จะแบบรอคอยคำตอบอย่างเงี้ย แล้วก็จาก5ใบเนี้ยแม่หมอก็มองว่า ถ้าคุณไม่กลับไปเนี่ย เขาก็ยัง มีความรอคอยนะคะ ก็ยังเนี่ยยังจะแบบ ยังจะคอยมองดู ยังจะคอยสอดส่องคอยแบบ ก็ยังรอคอยด้วยความอดทนอย่างเงี้ยค่ะนะเนี่ยหนึ่งดาบมันก็แบบเนี่ยมันเป็นไพ่แต่ของคนที่แบบความอดทนทั้งนั้นเลยนะคะหนึ่งดาบนี่ก็คือแบบ คือคนที่แบบว่า สู้จากเหนือสุดใต้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้ก็คือจาก5ใบแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มอีก5ใบนะคะ จะได้ขยายความเพิ่มนะ2ดาบค่ะ8ดาบ ราชินีเหรียญ10ดาบ แล้วก็ราชาถ้วยนะคะ แม่หมอก็มองว่าเขาก็ คือ ถ้าคุณไม่กลับไปจริงๆอ่ะคือจาก5ใบแรกเนี่ยแม่หมอก็มองว่ามันก็มีพลังของการรอคอยอยู่ พอเปิดมาเพิ่มอีก5ใบแม่หมอก็มองว่าถ้าคุณไม่กลับไปหาเขาจริงๆอ่ะ คนคนนี้มันก็เหมือนแบบ ความรู้สึกของเขาอ่ะเขาอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนตายทั้งเป็นเลยก็เป็นได้นะคะมันก็มีความรู้สึกถึงการที่แบบว่า มันเจ็บปวดอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับอะไรที่มันคือมันหมดสิ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหลืออะไรแล้วมันก็คงจะแบบว่า จะแบบ อาจจะ คือในอีกในหนึ่งนะคะ คือหมายถึงว่าถ้าคุณไม่กลับไปหาเขาแล้วจริงๆอ่ะแม่หมอก็มองว่าเขาอาจจะเหมือนแบบว่า เปลี่ยนเป็นคนใหม่ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะมันก็เหมือนเป็นอะไรที่แบบ10ดาบเนี่ยดาบปักหลังมันคือเหมือนการที่แบบว่ามันจบสิ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะเหมือนกับแบบว่าถ้าคุณไม่มาแล้วจริงๆคือคนคนเนี้ยเขาอาจจะเหมือนกับแบบว่าโอเคจะไม่มีคนคนนี้ต่อไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปทำร้ายตัวเองหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะหมายถึงว่าเขาอาจจะเหมือนแบบว่า เปลี่ยนแนวไปเลยเปลี่ยนตัวเองไปเลยเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะนะพลังงานมันออกไปแนวประมาณอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตอนเนี้ย ตอนนี้แม่หมอก็มองว่าเขาก็ยังแบบ เขาก็ยังรอคอยคุณด้วยความกังวลใจอยู่นะ ก็ยังมีแบบมีพลังงานของการรอคอยอยู่อะค่ะ แต่ถ้าคุณไม่กลับไปจริงๆแม่หมอก็มองว่า เขาก็ นะคะมันก็มีความรู้สึกเหมือนแบบว่า เหมือนตายทั้งเป็นประมาณนี้ค่ะนะค่อนข้างแบบฟังดูอาจจะเหมือนค่อนข้างเศร้าค่อนข้างแซดค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างหนักหน่วงนะคะแต่10ดาบเนี่ยก็คือมันแม็กซิมัมแล้วอะค่ะมันเป็นอะไรที่แบบเจ็บสุดหนักสุดแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอก็มองว่าเขาก็จะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะคะถ้าคุณไม่กลับไปนะ อันนี้ก็เป็นคำทำนายแบบโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะแม่หมอก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้โชคดีกันทุกคนนะคะขอให้เจอแต่ความสุขความสมหวังนะคะ แล้วก็ แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่3กันนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเรามาต่อกับเพื่อนๆกองที่3ของเรานะคะกองสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะก็คือทีมผีเสื้อตัวสีขาวนั่นเองนะคะกับหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะรู้สึก <laughs> ไม่ใช่นะคะถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวม ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้กันก่อนนะคะว่าจะตรงกับคุณไหมนะThe Hierophant นะคะ ราชินีดาบ3ถ้วยนะคะพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้นะแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะเป็นคนใจดีใจบุญใจกุศลบางคนแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความรู้ความสามารถเลยนะคะ คือ แล้วก็เป็นคนที่แบบรักความซื่อสัตย์รักษาคำพูดอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่แบบว่าให้ความสำคัญกับความรักนะคะแต่ในเรื่องความรักของคุณนี่ก็คือความซื่อสัตย์สำคัญมากความซื่อสัตย์ต้องมาก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงกันก่อนนะคะว่าจะตรงกับคนของคุณไหมนะ เรามาดูกันนะคะว่าจะตรงกับคนของคุณไหม The Devil ค่ะ The Hangman แล้วก็ราชาถ้วยนะคะพลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงนะแม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คือไม่ว่าตัวตนของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่หน้าตาแบบไหนบุคลิกแบบไหนก็ช่างแต่แม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบว่าเขารู้จักใช้คำพูดอะค่ะเขาจะพูดให้คนรักก็ได้หรือจะพูดให้คนที่แบบว่า กับใครที่ไม่ชอบเขาจะพูดแบบไม่ดีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะคือคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า ใช้คำพูดเป็นอย่างเงี้ยค่ะนะเขาแล้วก็เป็นคนที่ เขาแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่จิตใจดีนะเป็นคนที่แบบว่ามีความเสียสละอยู่ในตัวด้วยนะคะเป็นคนที่แบบว่า ใจกว้างนะชอบจริงๆอะเขาก็เป็นคนที่มีความแบบว่า มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเป็นคนที่มีความแบบว่าชอบแบบ ช่วยเหลือชอบ support อยู่ในตัวเองเหมือนกันนะคะถึงเขาจะบางทีเหมือนออกแนวจะเหมือนแบบออกเจ้าชู้นิดๆก็เถอะนะคะแต่ก็ใจดีนะคะอันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของคนที่คุณถามถึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเรา มาดูภาพจากไพ่5ใบแรกกันก่อนนะคะ โอ้10ดาบ8เหรียญ อัศวินเหรียญ ราชาถ้วยแล้วก็ ราชาไม้เท้า แม่หมอมองว่าจาก5ใบแรก คือ แน่นอนค่ะเขารู้สึกแย่ เขารู้สึกเจ็บเขารู้สึกแบบมันเจ็บปวดอะค่ะ มันก็คือแบบว่านะเพราะว่า10ดาบขึ้นมาใบแรกเลยนะ10ดาบนี่ก็คือแบบเป็นอะไรที่มันแบบว่า มันจบแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วอะค่ะเนี่ยแบบล้มทั้งยืนแล้วอะค่ะนะ ก็คือแม่หมอก็มองว่าจาก5ใบแรกเขาก็มองว่าถ้าคุณไม่กลับไปเนี่ย มันก็อาจจะถึงแบบว่าถึงเวลาที่ต้องจบจริงๆแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือพลังงานจาก5ใบแรกนะคะแล้วเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเพิ่มอีก5ใบนะ จะได้ขยายความเพิ่มนะคะ10เหรียญ The Devil นะคะ The High Priestess The Strength The Death แม่หมอมองว่า คือ ในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองเนี้ยแม่หมอมองว่ามันเป็นอะไรที่ คือคุณสองคนอะมันเหมือนมีการ มันเหมือน มีบ่วงคล้องไว้อะค่ะมันเหมือนแบบเป็นคนที่แบบว่าคุณกับเขาอะ คืออาจจะยังแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะคะเขาอาจจะเรียกว่าเป็นคู่กรรมคู่กรรมก็เป็นได้นะต้องบอกอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเนี่ยมันขึ้น The Devil มาคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าผู้หญิงกับผู้ชายสองคนที่แบบว่า ยัง ถูกกำหนดมาให้เหมือนแบบว่าต้องมา ต้องมาแบบว่า ชดใช้เวรกรรมกันหรือว่าต้องมาแบบว่ามาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะนะแล้วคือมันเป็นอะไรที่ยังแบบว่ายังจากกันไม่ได้ยังหลุดไม่พ้นยังตัดจากกันไม่ขาดอย่างเงี้ยค่ะนะก็คือมันก็เหมือนแบบว่าค่อนข้างแบบแล้วมันก็มีแบบมีความพลังงานของความแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบว่าลึกลับซับซ้อนน่ะในบางท่านน่ะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นสัมพันธ์ซ้อนก็ได้นะคะระหว่างคุณกับเขาหรือในอีกบางท่านก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะยัง มีความลับต่อกันอยู่ นั่นเองนะคะมันเลยทำให้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้ มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเรากลับมาเข้ามาตรงหัวข้อนะคะว่าแล้วถ้าคุณไม่กลับไปเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไง แม่หมอก็ต้องบอกว่าเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องจบนะเพราะว่าเนี่ยขึ้นต้นด้วย10ดาบปิดท้ายด้วย The Death เลย อย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ต้องจบแล้วไหมมันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็คืออันนี้ก็คือความรู้สึกนะคะจากว่าถ้าหากคุณไม่กลับไปนะอันนี้นะคะก็คือเขาก็อาจจะรู้สึกประมาณนี้นะว่าถ้าคุณไม่กลับมาแล้วอะเขาก็อาจจะมองว่ามันก็คงจะต้องจบแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออาจจะต้องยอมให้ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งไป โดยที่แบบ อาจจะแบบว่าอาจจะต้องเจ็บทั้งสองฝ่ายหรือ มันก็อาจจะมีความรู้สึกที่ยังไม่ได้แบบว่าไม่ได้ชัดเจน กับเรื่องราวทั้งหมดก็ช่างนะคะแต่มันก็อาจจะเหมือนแบบว่าถึงเวลาแล้วที่อาจจะต้องแบบว่าต้องให้มันแบบว่า มันต้องสิ้นสุดลงต้องจบลงอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะแม่หมอก็ต้องสรุปประมาณว่าถ้าหากคุณไม่กลับไปนะคะเขาจะเป็นอย่างไรก็คือเขาก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะ มันจะคงจะถึงเวลาที่จะต้องแบบ ต้องจบแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะต้องแบบว่าถึงเวลาที่ ต้องปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิ้นสุดลงตามกาลเวลานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะของ เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3นะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะแม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่หมอขออวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้โชคดีกันทุกคนนะคะขอให้เจอแต่ความรักที่ดีความรักที่สุขสมหวังนะคะ แล้วก็แม่หมอก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ